อง เย็ดไปอ้าวชโย ชโย ชนะแล้ว อ่ะไม่มีไม่ตาย ลูกหัวกลมๆลากลงมา อ้าวยังไม่ถึง ยังไม่ตามเลย
ทำอะไรคะเนี่ย
ทำกันบ้างอะสิเกยก็ไม่ถึง อ้ายไม่น่ากลัว แล้วเดี๋ยวก็ไม่น่ากลัว อ้าว
ทำไมต้องเอาขาขึ้นมาบนโต๊ะล่ะคะ
อ้าวไม่ได้เอาลงมา เอ้ย มาแล้ว
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วว่า
แล้วเสร็จแล้วต้องเอามาให้ใครคะ
ให้แม่
ให้แม่แล้วพรุ่งนี้เอาไปให้ใครตรวจคะ
ให้แม่ออกกวด
ตรวจ teacher ให้กัน teacher ตรวจการบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ชิวอยู่ตลอดนั่นแหละ
ฮะ
อยู่ตลอดนั่นแหละ
อืม ใครเป็นหมา
คน นี้ คนนี้ก็เป็นหมากับกัมพู
วายครูเป็นคนเดียวเหอะ หนูเป็นคนเดียวเหอะแม่ไม่เป็นหรอก
อ้าวไม่ อ้าวอันนี้หนูลากเส้นหมดแล้ว
ค่ะนั้นทำแล้วค่ะหน้านั้นทำแล้วค่ะ
หนูลากเส้นเสร็จแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วค่ะมีแค่นี้เนาะ
แค่นี้โอเคเป็น
ค่ะแล้วต้องเอาไปเก็บในไหนคะ
แม่ช่วย กระเป๋า
กระเป๋าอยู่ไหนคะ
กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋า
นี่ค่ะ
กระเป๋าไปไหนคะ อ่ะแค่นี้ กระเป๋า เอาไว้
แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากไปโรงเรียนไหมคะ
จะไป
พรุ่งนี้มีเรียนว่ายน้ำด้วย
ไอ้ ก็
พรุ่งนี้มีเรียนว่ายน้ำด้วยใครอยากว่ายน้ำ
ไอ้
ออกมาทำไมล่ะครับ
ไอ้ยา ไอ้ยา